สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ บรรยากาศใบยางแดงๆ นะครับ ปลายเดือนมกรา 68 แดงๆ เขียวๆ ก็มีแน่แหละ แต่ว่าส่วนน้อยส่วนหลายก็สิแดงกับเหลือแต่ก้างแล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะ สำหรับบรรยากาศตอนเช้าหยอดน้ำกรดครับ ก็หามีดแล้วครับพี่น้อง ได้ส่ำนี้แหละ ก็ต้นออกน้อยออกหลายไปเนาะ อุปกรณ์หยอดกรดอยู่พุ้นนะครับ สิบ่ค่อยถนัดปานใดเนาะ เฮามีมือเดียวเนาะ ปกติก็หยอดไปนำคนไปนำเนาะ น้ำยางเริ่มลดลงแล้วนะครับช่วงนี้ สำหรับสวนผม แต่สิ่งที่บ่ลดลงก็คือน้ำเลี้ยงนะครับ ยังหลายคือเก่า คันกรีดเต็มถ้วยแกะออกมาครึ่งหนึ่งก็คือน้ำอยู่ทางใต้นะครับ ก็ต้นเปอร์เซ็นต์ดีก็มีอยู่ครับ แต่ว่าส่วนหลายมันก็สิเป็น มีแต่น้ำคือว่าหั่นล่ะ นี่ได้แกะนำเขาเจ้าอยู่เนาะ อันนี้ก็ได้ ฮึบ โนนหม่องนี้นี่มันสิใบหล่นไวกว่าหมู่ครับ ส่วนผมมันเป็นดินมันบ่ค่อยดีครับ มันเป็นดินโนนแล้วก็ชัน ก็ยางก็บ่ค่อยออกดี นี่ก็กรีดช่วง 600 ก่อนเนาะ 1,600 ยางแตกครับพี่น้อง นี่ฮอยดำๆ นี่คือฮอยน้ำยางไหลอ้ออ้อ หม่องกรีดบ่ออกปานใดเด้พี่น้อง คันแม่นฮู้ว่ายางมันสิแตกนี่ เอาอันลิ้นยางมาปักไว้นี่ สิสองถ้วยสามถ้วยพุ้นละพี่น้อง เบิ่งมันแตกออกมานะ ตอนมันแตกใหม่ๆ นะ เต็มอยู่ในพื้น เอา ยางกะปริดกะปรอยครับช่วงนี้ ผมพาจอบเบิ่งอีเกียเนาะ มันสิอยู่ต้น มันสิอยู่ใบมะข่อนี่พี่น้อง มื้อนี้มันสิมานอนนี่บ่ โอ้ย บ่อยู่ซ้ำ ปกติย่างผ่านหยอดกรด บินปึ๊ดออกครับ ราคาเท่าไหร่ครับพี่น้อง ทางอื่นทางไกล อยู่นี่ 30 ครับ 30 บวก ขายสดนะครับ 29 30 31 อยู่ประมาณนี้เนาะ แล้วแต่ร้าน แล้วแต่หม่องเนาะ สำหรับจังหวัดเลยก็สิประมาณนี้ครับ 29 30 แล้วสิได้พออีกจักสองสามงวดอยู่บ่ ปีนี้ก็ใบหล่นก็ว่าสิพักอยู่ครับปีนี้ เพราะว่าผมกรีดมานี่มัน 5-6 ปีพู้นละมั้ง ตั้งแต่ผมมาอยู่นี่ผมก็บ่ได้พักเลยนะครับ ผ่าแล้งกู้ปีกู้ปี ฮีดเอาน้ำยางเบิดฟ้าเบิดปีนะครับ มันยังออกให้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วเนาะ ปุ๋ยก็บ่ค่อยได้ใส่ ดีแต่ว่าบ่ได้ทายานำเขาเนาะ คันแม่นทายานี่เสร็จกองจ่องเลย ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ ใส่อยู่ครับ ใส่แบบมันใส่บ่หลายนะครับ ใส่พอเป็นพิธี แล้วก็ใส่ขี้ไก่ไปจั่งซั้นนะครับ ต้นนี้ถ้วย สีหวานแหววครับ สีชมพู ใบยางเริ่มป่งเนาะ ก็น่าสิมีนาเมษาพู้นแหละเนาะ ใบยางเริ่มแบบเขียวเข้ม เขียว ใบยางแก่เนาะ กลับมากรีดใหม่ คือสิบ่ได้ท่าฮอดฝนดอก สิเอานี่แหละ ใบแก่นี่ก็ใส่เลย